กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่อง ตะพาบน้ำทวงชีวิต เศรษฐีใหญ่คนหนึ่งมีเงินทองทรัพย์สมบัติมากมาย ดังนั้นเขาจึงทำตัวสุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายเงินทองอย่างฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือ สรรหาของแปลกๆมากิน วันหนึ่งเศรษฐีคนนี้จัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้านของเขา เขาสั่งให้พ่อครัวใช้เนื้อตะพาบมาทำอาหาร แต่ขณะที่พ่อครัวกำลังจะฆ่าตะพาบนั้น เขาก็สังเกตว่ามันมีน้ำตาไหลออกมาไม่ยอมหยุด ทำให้เขาใจอ่อน ไม่อยากฆ่า จึงไปรายงานเศรษฐีเจ้าของบ้าน และชักชวนให้มาดู พร้อมกับพูดอ้อนวอนต่อนายจ้างของตน ให้ปล่อยตะพาบน้ำไปเสียเถิด แต่เศรษฐีคนนี้ไม่ใช่คนมีเมตตา แทนที่จะรู้สึกเวทนาสงสาร เขากลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ คว้ามีดได้ก็ฟันคอตะพาบน้ำตัวนั้นทันที หัวของมันขาดกระเด็นไปบนอากาศ เลือดสาดกระจายเต็มพื้น ทุกคนต่างก็ตกใจในการกระทำโหดเหี้ยมของนายจ้าง ตะพาบน้ำที่ตายถูกนำไปปรุงเป็นอาหารพิเศษ ส่วนหนึ่งนำไปเลี้ยงแขกในงาน อีกส่วนหนึ่งใช้เลี้ยงญาติพี่น้อง เศรษฐีเจ้าภาพลิ้มรสเนื้อตะพาบที่ฆ่าด้วยน้ำมือตนเองไปได้ไม่กี่ชิ้น เขาก็เกิดอาการปวดหัว ตัวร้อน ตาพร่ามัวมองไม่เห็น แล้วก็หน้ามืดเป็นลมหมดสติไปต่อหน้าแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ญาติพี่น้องและภรรยาหามเขาเข้าไปในห้อง แล้วช่วยกันพยาบาล แต่เมื่อเศรษฐีรู้สึกตัวลืมตาขึ้น ก็ร้องโวยวายว่ามีหัวตะพาบลอยอยู่เต็มไปหมด เขาพูดเพ้อแต่ว่า ถูกหัวตะพาบเป็นร้อยๆหัว รุมกัดตามเนื้อตัวจนทนไม่ไหวแล้ว หมอเก่งๆมากมายหมดปัญญารักษา เศรษฐีใหญ่เพ้ออยู่อย่างนี้สามวันสามคืน ดิ้นกระสับกระส่าย แล้วก็ตายไปอย่างทุกข์ทรมาน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ